ยับเข้าหาแล้วครับแนวหน้า รูปร่างเตี้ยสั้นกว่าต้องลงทุนแล้วครับเพราะเดินช้านี่โอ้ยกนี้รถบัสเปลี่ยนมาเป็นมวยขวาแล้วนะครับโอ้ดูนะครับแข้งเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาครับรถบัสขยับเปลี่ยนการ์ดได้2การ์ดครับ
เริ่มจะออกกันรวดเร็วขึ้นนะครับ โดยเฉพาะแข้งของทั้งคู่ครับ เดินขยับเข้ามาเอาเจอแข้งขวาของ นำหน้าครับรถบัสครับ ขยับเข้ามาอีกครับ จะออกไม่ออกก็แหมไม่ชัวร์ก็ยังไม่ออกเลยครับ ซ้ายหน้ากระแทกไว้ก่อนครับรถบัส
นี่ครับขวายาวๆครับทางด้านรถบัสครับซ้ายคืนมาของนำหน้าครับยังไม่เข้าเป้าครับหมัดหน้าคอยกระแทกครับ แต่ว่าพยายามกระชับพื้นที่เข้ามาทั้งสองมุมครับยกที่2ครับชก2นาทีพัก2นาทีครับคิดอะไรได้ก็ต้องรีบออกครับมวยจังหวะบวกศอกขวาของรถบัสซ้ายเติมเข้ามาครับ 1-2 ครับวงในขวางครับพยายามจะถีบเบรกไว้ก่อนครับทางด้านนำหน้าครับ
เตะขวาจิ้มขวาไปครับ นำหน้าเตะซ้าย รถบัสขยับเข้ามาครับ แต่ว่าเนี่ยดูจังหวะของนำหน้าพยายามออกก่อนเลยครับแข้งขวาเตะมาหมัดขวาอู้เจอขวาบวกเหมือนกันเลยครับ เสียบอู้แหลมๆเลยครับแต่ว่าตัวเองก็โดนเสียบคืนเหมือนกันนะครับ
เสียบกันแบบนี้ครับเดี๋ยวดูครับว่าเข่าใครจะแหลมกว่ากันครับดูครับยัดกันไปคนละทีเมื่อสักครู่นี้นี่สะดุ้งทั้งสองมุมครับ แต่เป็นด้านนำหน้าครับเดินเบียดครับมีหมัดคอยสลับแล้วก็จับในครับรถบัสตีได้ไหมเด้งเข่าขวามาพยายามจะคล้องพยายามจะลากออกมาครับแต่ว่ากรรมการสุรเชษฐ์แก้ววงครับเห็นว่าแต่งตัวนานเบรกเกมแยกก่อนครับแล้วก็เดินเกมต่อครับมีหมัดนำทางเข้าไปขวายาวๆครับดูครับเตะขวาต่อยขวาของนำหน้าถือว่าทำได้ดีครับพยายามจะไล่แขนด้วยครับกดไว้เสียบขวา ช่วงปลายยกที่2อุ้ยโอ้ช่วงที่2ครับนำหน้าเพชรพิมพรครับมวยทางด้านมุมแดงกับรถบัสรถสวยจ่าเจตสายพิวครับยกนี้เชื่อเหลือเกินว่าทั้งสองมุมครับอาวุธออกมากกว่ายกที่ผ่านมาแน่นอนครับดูครับจังหวะต่อยหมัด 1-2 ครับ นำหน้าครับอาศัยความแข็งแกร่งแข็งแรงครับเดินเบียดเดินชนเข้าไปแม้ว่าจะเสียเปรียบรูปร่างช่วงชกขยับเดินเข้าไปใกล้ๆครับต่อยหมัด 1-2 มา
ขยับเข้าหาครับเตะขวาไป หมัดขวามา ขยับมาจะเอาคืนเหมือนกันเลยครับเดินเสียบมาครับ ตีเข่าขวาครับยัดเข่าขวาคืน เดินเข้าหาครับนำหน้าหมัดขวาไปโต้คืนด้วยหมัดเลยครับหมัดมาก็หมัดคืนเลยครับ
รถบัสนะยาวกว่านะครับแต่ว่ามีหมัดขวาทิ่มไปตรงๆเอาแล้วครับเริ่มจะแลกกันแล้วนะครับวงในโอ้แนวหน้าเริ่มจะจับบนนะครับแล้วก็ทุ้งเข่าได้เจ็บๆนะครับตัวเล็กกว่าก็จริงนะครับแต่วงในก็ดูว่าแข็งแรง
โอ้ย
ดูว่ารถบัสนั้นชกในเกมตั้งรับสูงยาวโอ้ยโดนขาเข้าไปทำท่าสะดุ้งเหมือนกันแต่ว่าไล่แขนแล้วก็แทงโต้โอ้ยเอาทั้งหมัดทั้งเข่าแล้วครับคู่นี้
นี่ครับรถบัสโดนเจาะยางเข้าไปครับยางจะแบนยางจะแตกหรือเปล่าครับ โดนนำหน้านี่ หมัดหน้ากระแทกแล้วสับขาต้นขาด้านซ้ายครับดูครับเสียบมาทั้งข้างล่างข้างบนครับดูกดลงมาครับนำหน้าเดินเข้าไปขยับโยกครับมีหมัดคอยเสริมครับรถบัสฟันศอกขวาบวกมาเนี่ยพยายามจะสู้แล้วครับแต่ดูครับนำหน้านี่ถึงตัวตลอดครับไม่ยอมไม่เปิดโอกาสให้ทางด้านรถบัสนี่ เปิดโอกาสได้ผ่อนหายใจครับดูครับเสียบกดลงมาครับเสียบเสียบครับโอ
โอ้
้
โดนเข้าไปหนักๆทุกเม็ดนะครับเรียบร้อยนะครับกรรมการยุติการชกคุณหมอจีรศักดิ์บุปชาติขึ้นไปดูอาการแล้วนะครับยาวกว่าก็จริงนะครับแต่ถ้า